ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ฉีดน้ำยา Clean and Care นะคะ ฉีดลงบนผ้านะคะ เพื่อเช็ดทำทำความสะอาดตัวเครื่องค่ะ ก็เช็ดเช็ดไปเลยนะคะ ตอนที่สองนะคะ ลอกแผ่นฟิล์มออกนะคะ ค่อยๆลอกนะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ วางแผ่นฟิล์มลงบนตัวเครื่องเลยนะคะ กะระยะให้ดีนะคะ แล้วก็สังเกตตรงตรงบริเวณนี้นะคะ จะมีกาวอยู่ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ยกแผ่นฟิล์มขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้แผ่นรีดนะคะ ค่อยๆดัน แล้วค่อยๆตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ดึงแผ่นฟิล์มออกนะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดพวกที่เป็นจุดๆแบบนี้นะคะ เนี่ยรอยแบบนี้จะค่อยๆหายไปเองนะคะ ภายในไม่กี่วันนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ มันก็จะเรียบไปเอง เสร็จแล้วนะคะ ติดง่ายไม่ยุ่งยาก ใครๆก็ติดได้ค่ะ